สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ General Reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100%ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ LINE @barbiechisa นะคะ บาร์บี้จะปักหมุดไว้ทุกคลิปเลยนะคะสำหรับไลน์ <coughs> เดี๋ยวบาร์บี้จะโพสต์ไว้ในทุกๆคลิปนะคะ อันนี้นะคะ @barbiechisa อันนี้เลยนะคะ แอดมาได้เลยนะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้า อันนี้รีวิวนะที่ชุมชนนะคะ รักสามเศร้าแฟนนอกใจนะคะ แฟนไปมีคนอื่น เป็นบุคคลที่3แฟนเก่า อยากรู้ว่าจะกลับมาไหม ทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมานะคะ แล้วก็ <coughs> แฟนเก่า จะกลับมาไหม เราควรรอต่อไปหรือควรพอแค่นี้ดีนะคะ แอดไลน์มาได้เลย หรือจะสอบถามเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ส่วนใครที่เคยดูแล้วข้าม skip ไปได้นะ อันนี้ว่าพี่ขอเปิดตัวแป้งหน้าทองเนาะ มีโปร2แถม1บี้ยังไม่ปิดนะคะ บี้เปิดให้อีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าของแถมหมด ของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ แถม1อย่าง ถ้าของแถมหมดบี้ปิดโปรเลยนะ เพราะว่าโปรนี้คือรอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ ที่บี้จะแถมให้นะคะ จะมีแป้งหน้าทองนะคะ แป้งหน้าทองเป็นไอเทมใหม่เปิดตัวนะคะบี้ทำโปร2แถม1ก็คือเป็นแป้งที่ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ มีเบอร์1 2 3 สามารถเลือกเบอร์ได้นะคะ ถ้าใครแบบใช้แป้งพับอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ยบี้บอกเลยว่ามันปังมากนะคะ ใครที่เป็นรักตัวเลือกแฟนนอกใจแฟนเจ้าชู้นะคะ เขาจะเลือกเราไหมแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลยแบบทำยังไงดีนั่นนี่นะคะ <coughs> แนะนำให้ใช้แป้งนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีคู่แข่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็ได้หมดเลยนะ แป้งนะตัวนี้นะคะ บอกเลยใช้แล้วปังมาก เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครชอบใครเอ็นดูนะคะ มีแต่คนนิยมชมชอบเป็นที่หนึ่งเป็น number one นะคะ เอาชนะทุกอุปสรรคทุกคนได้หมดเลยนะ บิ้นไม่แนะนำเลยตัวนี้นะคะ ใครอยากเป็น number one ก็ตัวนี้เลยนะ ส่วนบาร์บี้ใช้เบอร์2นะคะ ต่อมาไอเทมที่ขายดีที่สุดคือน้ำมันเสน่ห์ค่ะ เป็นของบาร์บี้เองไม่ใช่น้ำมันพรายน้ำมันผีไม่มีเรื่องผีเรื่องอะไรแน่นอนนะคะ เป็นสายขาวแน่นอนเป็นของบาร์บี้เองนะคะ ช่วยในการ manifestation ใครที่อยากขอพรนะคะ อยากดลใจให้แฟนเก่ากลับมา อยากดึงดูดแฟนเก่ากลับมา อยากดึงดูดเนื้อคู่นะคะ คนรักคนที่ชอบนะคะ ใช้น้ำมันเสน่ห์ได้เลยบี้แนะนำให้ใช้คู่กับสีผึ้งนะคะ ลิปสีผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของความรวยความเฮงความปังใครที่พูด วาจาใดนะคะ พูดสิ่งใดสำเร็จสิ่งนั้น แล้วก็เป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แนะนำให้ใช้ร่วมกันใครที่ทำงานแบบอาจารย์ทำงานพูด อยากพูดเก่งนะคะ พูดอะไรโน้มน้าวจิตใจให้คนเชื่อถือเรา พูดมีน้ำหนักนะคะ แฟนเชื่อเราทำอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แนะนำให้ใช้สีผึ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เพนดูลัมจะช่วยในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ และดูดวงได้เนาะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Random Reading คลิปนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร <coughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคน บาร์บี้ไม่สบายก็เลยไอยังไม่หายสักทีนะ ไม่หรอกเพราะว่าเรากินน้ำเย็นด้วยแหละ Strength The Empress เจ็ดดาบ คนคนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูเป็นคนที่ แบบแข็งแกร่ง <coughs> เข้มแข็ง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการประสบความสำเร็จ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของ ความ success อะไรต่างๆ เขาคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ดูเฉิดฉาย ดูมีชื่อเสียง ดูมุ่งมั่นในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ ดูแข็งแกร่งได้นะคะบี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาและคุณเนี่ยอาจจะนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ confirm แต่ว่าเท่าที่รู้สึกได้ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ เป็นไปได้ที่ว่าตัวของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีแฟนหรืออาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขาอาจจะมาแบบวุ่นวายกับคุณหรือว่ามายุ่งเกี่ยวกับตัวคุณ แล้วทีนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณ คุณก็เลยเลือกนะคะ ที่จะตัดสินใจว่าโอเคงั้น ถ้าเธอไม่แฟร์เธอไม่ยุติธรรมกับฉัน ฉันตัดสินใจที่จะจบปัญหานี้หรือว่าจบความรักความสัมพันธ์นี้ไป ถ้าอยู่ไม่แฟร์อยู่ไม่ยุติธรรมกับฉันงั้นฉันจบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเอง ตัวคุณออกเหมือนแบบ บี้ว่าเหมือนคุณอะผิดหวังกับความรักระหว่างคุณกับเขา แล้วคุณตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าคุณตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ไม่มีคนคนนี้นะคะ <coughs> ถามว่าคนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณดูสตรองจังเลย คุณดูแบบเข้มแข็ง คุณดูมีแบบ มีความ อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณคงแบบ move on จากเขาแล้วแหละ คุณคงไม่ได้ต้องการเขาแล้ว หรือว่าคุณอาจจะหันแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นๆ คุณคงมองว่าเขาอะเป็นคนที่กะล่อนปิ้นป้อน หรือว่าตอแหลคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย พี่มีความรู้สึกว่าเขาอะมองแบบนี้นะ คุณคงแบบไม่แคร์เขาแล้วแบบไอ้ป้อใจหลอกลวงอะไรอย่างงี้ มาดูกันต่อนะคะ <coughs> Ace of Swords King ถือดาบ The Empress เขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะค่อนข้างแบบไม่เอาเขาแล้ว ตอนเนี้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณโฟกัส คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณมีหน้าที่การงาน คุณมีการประสบความสำเร็จ เขารู้สึกว่าคุณแบบ เหมือนแบบว่าถ้าเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือว่า อะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณจะไม่เอาเขาแล้ว คุณจะแบบตั้งดาบใส่เขา คุณจะเหมือนแบบตัดสินเขาพิพากเขา คุณจะ เหมือนแบบ ไม่เอาเขาแล้ว คุณกำลัง move on คุณเดินหน้าใหม่ คุณไม่สนใจเขาแล้ว ถ้าเขากลับเข้ามานี่คุณเอาดาบฟันหัวเขาแน่ๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ เขารู้สึกว่าตัวคุณอะมองว่าเขาอะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ไม่ตัดสินใจเลือกสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองไปฟังเพลงไม่ได้ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ไปดูใน YouTube อะ คือแบบว่าคุณรู้สึกว่าโอเค ถ้าสมมติว่าฉันรอเธอหรือว่าฉันไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าฉันไม่ได้สถานะที่ชัดเจน ฉันไม่ได้ ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้อะไรจากเธอเลยงั้นฉันไม่เอาเธอแล้ว ฉันรู้สึกว่าเธอแบบไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม เธอเป็นคนที่ไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย คุณก็เลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้ หรือคุณตัดสินใจที่จะ move on นะคะ บี้รู้สึกว่าเขาคิดว่าคุณน่ะกำลัง move on จากเขาไปแล้วนะคะ <coughs> เขาคิดว่าคุณน่ะ move on จากเขาไปแล้วนะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ แบบ น่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณ hurt กับเรื่องราวของเขามากๆคุณอาจจะเปิดใจนะคะให้กับคนอื่นๆที่เข้ามามากมายแล้วนะคะแล้วคุณก็รู้สึกเฉยๆกับเขาแล้วคือไปฟังเพลงปล่อยวางนะคะ เธอจะมีใครก็ช่างเธออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่สนใจเขาแล้วนะคะไม่ว่าเขาจะ รักคุณหรือเปล่าหรือไม่รักคุณหรืออะไรคุณไม่ได้อยากได้สถานะอะไรจากเขาแล้วนะคะแล้วคุณก็เฟดตัวออกห่างจากเขานะคะเมื่อก่อนคุณเคยรักเขาคุณเคยต้องการความยุติธรรมจากเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวคุณได้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณนะว่าคุณคิดอย่างนี้กับเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนไม่แฟร์เป็นคนไม่ยุติธรรมนะคะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บ เขาคิดว่าคุณน่ะมองไปข้างหน้าแล้วมองอนาคตมองคนที่สามารถที่จะเป็น The Empress ได้มองคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณที่แท้จริงมองคนที่แบบ รักคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ ได้แบบว่า เอาคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ลับๆอะคือเขารู้สึกว่าคุณไม่อยากได้สิ่งนั้นคุณกำลังมองหาความมั่นคงความรักที่สามารถพัฒนาไปในเรื่องของการแต่งงานหรือมีครอบครัวได้ความรักที่มีอนาคตความรักที่เป็น The Empress เป็น The One and Only หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวในใจเท่านั้นคุณจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใครหรือคุณจะไม่ยอมเป็นชู้ใครเด็ดขาดหรือคุณจะไม่ยอมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเขารู้สึกว่าคุณมองเห็นคุณค่าในตัวคุณเองแล้วคุณเลือกที่จะ move on จากเขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำ กับตัวเขาหรือสิ่งที่คุณทำให้เขาเนี่ยคุณทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณมองในเรื่องของหลักการหรือว่าเหตุผลเป็นหลักนะคะมองในเรื่องของความมั่นคงมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกคุณมองเรื่องของความเป็นไปได้มากกว่าแล้วคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แบบสตรองเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องง้อใครหรือว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรู้สึก อะไรก็ตามแต่หรือว่ายอมทนหรือว่าอดทนกับใครสักคนหนึ่งถ้าหากว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้มอบความยุติธรรมความถูกต้องให้กับคุณเขาไม่ได้แฟร์หรือเขาไม่ได้ทำให้คุณอะรู้สึกมีความสุขคุณก็จะไม่อดทนนะคะคุณก็เลือกที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เหมือนกันบี้รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณอะ อยู่คนเดียวก็ได้ไม่เห็นจะตายเลยอะไรประมาณนี้คุณค่อนข้างแข็งแกร่งกับเขาแล้วคุณกำลังมีกำแพงกับคนคนนี้มากๆนะคะ The Devil จริงๆเขาก็คิดถึงคุณนะ แต่เขารู้สึกว่าคุณคงไม่ได้อยากได้ความชัดเจนหรือว่าสิ่งที่คุณเคยร้องขอจากเขาอะค่ะ สิ่งที่คุณขอคือความยุติธรรมความถูกต้อง สิ่งที่คุณขอคือสิ่งที่แบบ หมายถึงว่า <coughs> ยังไงอะ สิ่งที่ความชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขารู้สึกว่าต่อให้เขามอบความชัดเจนให้คุณสถานะความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่ได้ต้องการสิ่งสิ่งนั้นแล้ว สิ่งที่คุณต้องการก็คือแบบ ต้องการคนอื่นแล้วหรือว่าแบบคุณไม่อยากฟังคำอธิบายจากเขา คุณไม่อยากฟังข้ออ้าง คุณไม่อยากได้ในสิ่งที่คุณเคยร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาสถานะความชัดเจนหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยขอร้องเขา คุณไม่รออีกต่อไปแล้วนะคะ คุณไม่รอที่จะได้ยินมันหรือคุณไม่รอหรือไม่ให้โอกาสเขาอีกต่อไปแล้ว เขาก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องจบแบบกะทันหันนะคะ เขาเองก็เสียใจไม่ต่างกันเหมือนกันที่ทำให้คุณมีกำแพงในตัวเขา เขารู้สึกว่าหลังจากที่คุณมีกำแพงในตัวเขาอะมันยากแล้วจริงๆที่คุณจะเดินกลับเข้าไป เพราะว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนที่เรียกร้องต้องการทุ่มเทให้กับเขา เขารู้สึกว่าคนที่น่ารักใส่เขา คนที่ต้องการคนที่ทุ่มเท คนที่เรียกร้อง คนที่งอแง คนที่เห็นความสัมพันธ์ของเขา มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว ณ วันนี้คุณเป็นคนที่หยิ่งขึ้น คุณเป็นคนที่แบบยโสขึ้น คุณเป็นคนที่เชิด คุณเป็นคนที่แบบว่าดูไฮ คุณเป็นคนที่แบบไม่แคร์สื่อ คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่สนใจ no สน no care เขามากยิ่งขึ้น เขารู้สึกได้ถึงความแบบ ความหยิ่งผยองของคุณมากขึ้นนะคะ เขารู้ตัวว่าเขาทำผิดต่อคุณ แล้วเขาก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะน่าให้อภัย คือเขาก็รู้อะนะคะ แต่ว่า นั่นแหละ คือเขาก็ได้รับเวรรับกรรมแหละในสิ่งที่เขาทำในเมื่อเขาเลือกที่จะตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เขาได้รับมันก็ควรที่จะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็เข้าใจในการแสดงออกของคุณนะว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะแสดงออกแบบนั้น เพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่เป็นฝ่ายนะคะ ที่ทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนเย็นชาแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่ทำเรื่องทำราวเอาไว้นะคะ 8 ดาบขึ้นมา <coughs> เขาเองต่างหากนะคะ ที่เป็นคนที่เสียดายคุณแล้วก็ ลืมคุณไม่ได้หลังจากที่คุณแบบไม่เอาเขาแล้วนะคะ มันจะต้องมีเรื่องของแบบคุณอาจจะต้องตีกำแพงหรือว่าสร้างกำแพงเขาไว้นะ เขาถึงจะรู้สึกแบบนั้น ณ วันนี้บี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอะอยากที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวคุณ แต่ว่าคุณก็เดินออกไปแล้วนะคะ ไปฟังเพลงรู้ตัวช้านะคะ บี้รู้สึกว่าเขาอะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคุณมาเยอะจริงๆนะคะ คุณเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาคนนี้เหยียบย่ำศักดิ์ศรีคุณเกินไปนะคะ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันเนาะ เขาก็รู้ตัวดีว่าเขาก็เหยียบย่ำศักดิ์ศรีคุณมาเยอะพอสมควรนะคะ <coughs> เขาก็เลยรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกแย่เหมือนกัน เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไร เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่เอาเขาแล้วจริงๆนะ มันคงเป็นกรรมของเขาแหละที่เขาทำให้คุณเสียใจ ณ วันนี้เขาก็เลยนะคะ ลองไปฟังเพลงรู้ตัวช้าของโจป๊อปนะ วันนี้เพลงเยอะมากนะคะ วันนี้คือแทบจะเป็นดีเจท่านหนึ่งแล้วนะ เขาก็ต้องยอมรับในสถานะนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองไม่เลือกคุณเองณวันนั้น ณวันนี้เขาอยากจะให้ความยุติธรรมความถูกต้อง สถานะความสัมพันธ์หรืออยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะมารู้ตัวทีหลังนะคะ ว่าเขารักคุณสุดท้ายวันนี้มันก็สายเกินไปแล้วนะคะ วันที่คุณได้สร้างกำแพงกับเขาหรือคุณไม่เอาเขาแล้วนะ ผิดเองที่เขารู้ตัวช้านะคะ ที่จริงเขารักคุณเสมอ ไปฟังเพลงนี้เลย ผิดเองที่รู้ตัวช้า ใช่ เพราะว่าคือคุณดีกับเขามากๆไง คุณไม่ได้แบบไม่คู่ควรกับความรักนะ คุณคู่ควรมาก ไม่งั้นเขาจะไม่เสียดายขนาดนี้ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เขาไม่เคยลืมคุณได้เลย เพราะว่าคุณดีกับเขามากๆจริงๆค่ะ ผิดเองที่รู้ตัวช้า ที่จริงรักเธอเสมอ โอเค เขารู้สึกเสียดายค่ะ เสียดายที่เขาตอนที่คุณน่ารักกับเขา ตอนที่คุณแบบรักเขาหรืออะไรก็ตามแต่เขาไม่ได้รับโอกาสนี้ไว้ เขาเสียดายที่วันเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะดึงคุณ คนที่น่ารักกับเขา คนที่ใจดีกับเขา คนที่คอยรักเขาเสมอ คนที่หวังดีกับเขา คนที่แบบดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาได้เสีย คือเขาอะต่างหากที่เป็นคนที่ต้องเสียใจนะ คุณจำไว้เลยนะ คนคนนี้คือคนที่ต้องเสียใจ เพราะเขาได้สูญเสียคนที่รักเขามากจริงๆ คุณแค่เสียคนที่ไม่ได้รักคุณไป ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียใจนะคะ คนคนนี้บอกเลยเขาเสียใจมาก ที่เขาได้สูญเสียคนที่รักเขาที่สุดไปนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาว อุ๊ย <coughs> ลัคนาราศีอะไรที่มี ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ คือที่พี่พูดหลายรอบเพราะอะไรรู้ไหม ไพ่มันตกมือนะคะ มีเมษนะคะ มีสิงห์ มีพฤษภ มีมิถุน มีกัน Romance Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Codependency to love healing family issue this could be the one make the effort forgive and learning อันนี้มันแล้วแต่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม เพราะว่าสิ่งที่ไพ่บอกว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะคะ ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ this could be the one อะอาจจะเป็นคนที่แบบว่า this could be the one หมาย <coughs> เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น <coughs> โอ้ยไอจัด สิ่งที่พี่อยากจะบอกนะคะก็คือแบบมีโอกาสมีเกณฑ์อยู่พอสมควรว่า คนคนนี้อาจจะใช่ ถ้าคุณให้โอกาสเขา แต่ว่าบางคนบี้บางเคสบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขาแล้ว เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความแบบ move on ไปแล้วนะคะ ในบางเคสบางกรณี คุณ move on จากเขาไปแล้วนะ <coughs> ก็ลองดูว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณอยากที่จะ move on อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะไปมีความสัมพันธ์ที่กับคนอื่นๆแล้ว อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้นะคะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะให้อภัยเขา บี้ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องจบลงนะคะ เพราะว่า <coughs> ต่อให้เขากลับมาถ้าคุณไม่เล่นด้วยทุกอย่างมันก็จบนะคะ ตามนี้นะคะทุกคน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากรับบริการไหนก็แอดไลน์มานะจ๊ะ พี่สอนดูดวงด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย